มาโต๊ะ20คนมาแล้วไม่ทัน
อืม
ไม่ชอบครีมอ่ะไม่ชอบครีม
โอเค
ให้ไปตัวลาดทิ้ง
ได้เลย
มีลูกอะไร
แม่เพิ่งเลย
เยอะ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 
ช่างมัน เดี๋ยวลาดท้ายลูก
มาเลย
คล้ายๆกาแฟไหม
อ่ะ
เออ
ถ่ายไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวริมน้ำบ้านโป่งครับ
โอเค ครัวริมน้ำบ้านโป่ง
พ่อทำอะไรอ่ะ
อะไร เขาลองล่างไง
แล้วเห็นพ่อบอกว่าจะขึ้นมา
เขาถาม ปากิ๊กจะปากิ๊กอยู่แถวนี้
พ่อ
หันหลังลงต้องหันหลังลง
ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังลง
หันหลังครับ
คุณโตกลัว
หันหลังสิ
หันหลังหันหลังครับ
พลัง มันกลัว
โอเค
โอ้ยลงมาจะถึงอยู่แล้ว
ช่วยจับพี่โตได้ไหม
ครับ ว้าว
คุณโตอยู่บ้านโป่งราชบุรีครับ
ครับสวยไหม ริมน้ำ
บ๊ายบาย
เน่